เบี้ยแก้ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ เรื่องเล่าตำนานที่จะเล่าดังต่อไปนี้ เป็นหนึ่งในตำนานเรื่องเล่าวัตถุอาคมเครื่องรางของขลังของไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ โดยเครื่องรางชนิดนี้ สามารถที่จะป้องกันได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคุณไสยมนต์ดำ วิชาอาคม ภูตผีปีศาจ อาถรรพ์คำสาป และสิ่งลี้ลับที่ชั่วร้ายต่างๆ ชื่อของเครื่องรางชนิดนี้ ถูกเรียกกันมาตั้งแต่โบราณว่า เบี้ยแก้ การจะสร้างเบี้ยแก้ให้เป็นวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังนั้น ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องใช้วัตถุในการสร้างประมาณ 2-3 อย่างเข้าด้วยกัน ประกอบไปด้วย เปลือกหอยเบี้ยที่หาได้ทั่วไป สารประหลอดที่มีลักษณะเป็นสีขาว ใช้กรอกลงไปในตัวหอยเบี้ย อาจารย์หรือหมอผีบางท่านอาจจะผสมประหลอดกับตะกั่วเข้าด้วยกัน หรือแม้แต่แร่ธาตุอื่นๆที่เป็นมงคลเข้าไปด้วย อาจารย์บางสำนักก็จะตีห่อคลุมหอยเบี้ยนั้นอีกชั้นหนึ่งด้วยแผ่นโลหะที่สลักอักขระยันต์เอาไว้ หรือวิธีกรรมที่สร้างในครั้งนั้นอาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ที่จะต้องเหมือนกันทุกสำนักเลยก็คือ เบี้ยแก้เหล่านั้น จะต้องผ่านการปลุกเสกด้วยคาถาอาคม อาจจะเป็นผู้เรืองอาคม หรือพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เรื่องเล่าดังต่อไปนี้คือเรื่องราวของผู้คนที่มีเครื่องรางของขลังอย่างเบี้ยแก้ และได้รับการปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายโดยเบี้ยแก้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้มันได้เกิดขึ้นกับทิพย์ ทิพย์ เธอเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาดีวัย 26 ปี เธอนั้น มีหน้าที่การงานที่ดี ทำงานในออฟฟิศโดยมีตำแหน่งเป็นนายหน้าค้าสินค้า ซึ่งทิพย์นั้นก็ทำงานดีมาโดยตลอดและขายงานเก่งมากจนเป็นที่รักของหัวหน้า ทิพย์นั้นมีเพื่อนร่วมงานซึ่งเป็นนายหน้าขายสินค้าเช่นเดียวกันกับเธอชื่อว่าปัด ปัด ก็เป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาสะสวยและขายงานเก่งไม่แพ้กับทิพย์เลย แต่ปัดคนนี้มีนิสัยเสียอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ปัดนั้นชอบชิงดีชิงเด่นในที่ทำงาน ซึ่งก็มักจะชิงดีชิงเด่นกับทิพย์ เธอเอง มักจะทำตัวเป็นคู่แข่งไกลๆของทิพย์ เดือนไหนที่ทิพย์ปิดงานขายได้เยอะ ปัดก็มักจะเร่งปิดงานขายให้ได้จำนวนที่มากกว่าทิพย์แม้ว่าเธอเองจะต้องเหนื่อยมากก็ตาม แน่นอนว่าสิ่งที่ปัดทำหัวหน้าเองก็รู้ก็เห็น แต่เขานั้นก็เห็นว่าการที่พวกเธอนั้นแข่งขันกันในรูปแบบนี้ ก็ดูจะเป็นผลดีกับตัวบริษัทมากกว่า หัวหน้าก็ไม่ได้ห้ามปรามปัดแต่อย่างใด ขอแค่ปัดนั้นไม่ทำอะไรที่มันเกินเลยมากไปก็พอแล้ว ไม่นานมานี้ได้มีพนักงานใหม่คนหนึ่งเพิ่งจะเข้ามาทำงาน เขาคนนี้ มีชื่อว่าโจ๊ก ดูเหมือนว่าปัดนั้นจะมีใจ ให้กับโจ๊ก พนักงานใหม่ผู้นี้เอามาก เธอ พยายามทำดีกับเขาและเอาใจใส่เขาจนออกนอกหน้า ซึ่งโจ๊กก็รับไมตรี แต่เขาก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะชอบปัดเลย ปัดพยายามเอาอกเอาใจโจ๊กอยู่นานจนในวันหนึ่งเธอก็ได้รู้ความจริง เรื่องราวที่โจ๊กนั้นไม่เคยบอกกับใคร ในเย็นวันหนึ่งหลังจากที่เลิกงานแล้ว ปัด ได้แอบสะกดรอยตามโจ๊กไป เธอ ต้องพบกับเรื่องที่ไม่คาดฝันเพราะโจ๊กนั้นกำลังเดินควงอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่ง และที่ทำให้ปัดตกใจจนแทบคุมสติอารมณ์ไม่อยู่ก็คือ หญิงสาวที่โจ๊กกำลังควงอยู่ผู้นี้ สาวคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นเธอก็คือทิพย์คู่แข่งคู่แค้นของปัดนั่นเอง ปัด ได้แต่ข่มกลั้นเก็บความเจ็บแค้นนี้เอาไว้ จนในภายหลัง ปัด ได้มารู้จากพนักงานคนอื่นๆว่า ความเป็นจริงแล้วโจ๊กเป็นแฟนกับทิพย์ตั้งแต่ก่อนเข้ามาทำงานที่บริษัทแห่งนี้แล้ว ในตอนนี้ ปัดนั้นโกรธและแค้นให้กับทิพย์เป็นอย่างมาก เธอได้แต่คิดว่าทำไมกันนะทิพย์นั้นจะต้องแย่งทุกอย่างที่เธอรักไปจากชีวิตของเธอ ทั้งเรื่องผู้ชายและเรื่องการงาน แน่นอนว่าปัด ไม่ปล่อยให้ทิพย์ได้มีความสุขอย่างที่ควรจะเป็น ในวันหยุด ปัด จึงได้เดินทางไปที่ตำหนักร่างทรง ที่แม่ของเธอนั้นนับถือ ปัดได้ว่าจ้างร่างทรงผู้นั้นทำของใส่ทิพย์โดยเน้นของประเภทก่อกวนจิตใจ และสร้างความหวาดกลัว แต่ไม่เอาถึงตาย เอาแค่ให้ทิพย์นั้น เลิกกับโจ๊กก็พอ หมอผีจึงได้จัดของแบบที่ไม่แรงมากให้ไป หลังจากวันนั้นมา ทิพย์ ก็มีอาการแปลกๆอยู่ตลอด เธอ คล้ายกับคนอิดโรยตลอดเวลา เหมือนกับอดหลับอดนอน การทำงานของเธอเริ่มที่จะแย่ลงจนหัวหน้านั้นต้องเรียกเธอไปคุย ทิพย์จึงได้เล่าเรื่องราวแปลกๆนี้ให้กับหัวหน้าฟัง เรื่องที่เกิดขึ้นกับทิพย์มันได้เริ่มต้นขึ้นในคืนวันหนึ่ง ในตอนนั้น ทิพย์เธอหลับฝันไป ในความฝันของเธอ เธอมักจะพบชายหญิงคู่หนึ่ง เมื่อยืนจดจดจ้องจ้องอยู่ที่หน้าบ้านของเธอ และในทุกๆคืน ชายหญิงคู่นี้จะขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ พร้อมกับว่า สภาพของพวกเขาทั้งคู่ ก็ค่อยๆเน่าเฟะมากขึ้นไปทุกที ด้วยความฝันที่เป็นแบบนี้ ทิพย์ จึงต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกทุกคืน ด้วยความหวาดกลัว เธอไม่กล้าที่จะหลับอีกต่อไป เพราะกลัวว่า ยามที่เธอหลับเมื่อไหร่และฝันไป เธอจะพบเหตุการณ์แบบเช่นนั้นอีก เมื่อหัวหน้าได้รับฟัง ก็ได้รู้สาเหตุว่า เรื่องที่เกิดขึ้นกับทิพย์นี้มันน่าจะไม่ปกติเพราะหัวหน้านั้น ก็มีความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่แล้ว และเขาก็ชอบเก็บสะสมเครื่องรางของขลังต่างๆเขาก็เดาว่า ทิพย์นั้น น่าจะโดนผีร้ายรังควานหรือไม่ ก็น่าจะโดนเล่นของใส่ หัวหน้า รู้สึกเห็นใจทิพย์เอามากๆ เขา จึงได้มอบของขลังชนิดหนึ่งให้กับทิพย์ไป ของสิ่งนี้ที่ให้ไปมันก็คือเบี้ยแก้ และกำชับว่า ให้ทิพย์นั้น พกของสิ่งนี้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา ตอนที่เธอจะนอนก็ให้วางเอาไว้ไม่ห่างจากกาย และในวันนั้น หลังจากที่เลิกงาน ทิพย์ก็ได้รีบกลับบ้านเธอไป ตอนที่เธอเข้านอนทิพย์ ได้วางเบี้ยแก้เอาไว้ไม่ห่างจากจุดที่เธอนอนมากนัก จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปจนตกดึก ทิพย์ก็ได้นอนหลับไป ในคืนนี้ เธอ ได้ฝันว่า ชายหญิงที่มาทุกคืนนั้น ได้เข้ามาภายในห้องของเธอด้วยสภาพที่น่าเกลียดน่ากลัว สองคนนี้ กลายเป็นศพที่เน่าเปื่อยแล้วทั้งคู่ พวกมันทั้งสอง พยายามที่จะเข้ามาหาทิพย์ที่เตียง แต่แล้ว ในตอนที่พวกมันกำลังเดินเข้ามาใกล้ ร่างของพวกมันทั้งคู่ ก็ถูกอะไรบางอย่างดูดเข้าไปภายในเบี้ยแก้ ทิพย์ ตกใจจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา ในวันรุ่งขึ้นตอนไปทำงาน ทิพย์ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับหัวหน้าฟังอีกรอบ ตอนนั้น ปัดเองก็แอบฟังอยู่ด้วย ปัดจึงได้รู้ว่า ของที่ถูกส่งไปนั้น ได้ถูกทำลายไปแล้ว ในช่วงเย็นหลังจากที่เลิกงาน ปัด จึงได้รีบบึ่งรถไปหาร่างทรงเพื่อทำของใหม่อีกครั้ง เมื่อได้เข้าไปปรึกษาร่างทรง ร่างทรงก็ได้บอกกับปัดว่า ผีที่เขาได้ส่งไปเล่นงานทิพย์ถึงสองตัวนั้น พวกมันทั้งคู่ ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย จิตของเขาไม่สามารถที่จะสัมผัสเจอมันได้ ปัด จึงได้บอกกับร่างทรงไปว่า ทิพย์น่าจะรู้วิธีทำลายของที่ถูกส่งไปแล้ว เมื่อร่างทรงได้ฟัง ก็ต้องถลึงตาด้วยความโกรธสุดขีดเพราะเขาเองไม่เคยโดนใครมาลูบคมแบบนี้มาก่อน ด้านของปัดเองก็อยากให้ร่างทรง เล่นของที่มันแรงกว่านี้ เอาแรงชนิดที่ว่าจะเล่นกันถึงตายถึงพิการก็ไม่ว่า ร่างทรง จึงได้งัดสุดยอดวิชาออกมาใช้นั่นก็คือ วิชาสร้างหุ่นพยนต์ ที่ปั้นขึ้นมาด้วยชิ้นส่วนศพจากเจ็ดป่าช้า และสวดกำกับหุ่นพยนต์นั้น ด้วยอาคมมืด อัดแน่นไปด้วยวิญญาณอาฆาตนับสิบนับร้อย ร่างทรงได้สวดบริกรรมคาถาเพื่อส่งของสิ่งนี้ไปเล่นงานทิพย์อีกครั้ง ในวันนี้ ทิพย์เธอยังไม่ได้กลับบ้าน เพราะเธอไปกินข้าวนอกบ้านอยู่กับโจ๊กแฟนหนุ่มของเธอ ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะ ฉับพลันร่างเงาดำทะมึนบางอย่าง ก็ปรากฏตัวขึ้น ลำตัวของมันนั้นมีความสูงราว2 เมตร มัน ได้ยืนขวางหน้าทิพย์และโจ๊กเอาไว้ มัน คือร่างเงาดำที่มีดวงตาสีแดงกล่ำ คล้ายกับร่างชายกำยำไม่ใส่เสื้อ นุ่งโจงกระเบน โจ๊กออกมายืนขวางหน้ามันเอาไว้เพื่อปกป้องทิพย์ ทำให้เขานั้น ถูกไอ้ผีร่างยักษ์ตบกระเด็นสลบเหมือดทันที เหลือแค่ทิพย์ ที่กำลังตกตะลึงกับภาพที่ได้เห็นอยู่เบื้องหน้า และเธอ ก็ทำอะไรไม่ถูก ในขณะที่ผีร่างยักษ์เดินดุ่มๆเข้ามาหาทิพย์เธอเองก็นึกขึ้นได้ถึงตอนที่เธอ เห็นเบี้ยแก้ดูดผีสองตัวที่ตามรังควานเธออยู่เข้าไปข้างใน ทิพย์จึงได้เอาเบี้ยแก้นั้นออกมา เธอ ยื่นมือออกไป และแบมือที่มีเบี้ยแก้อยู่ข้างในออก ในขณะที่ผีร่างยักษ์กำลังย่างก้าวเข้ามาหาเธอ เมื่อมันเข้ามาในระยะใกล้ ร่างของผีร่างยักษ์ ก็ได้กลายเป็นกลุ่มควันสีดำ และถูกเบี้ยแก้นั้นดูดเข้ามาภายใน แต่ในตอนนี้ ระยะเวลาในการดูดเข้ามา ค่อนข้างจะนาน เพราะกลุ่มควันของผีดำนี้ มันมีมหาศาล หลังจากเบี้ยแก้ ดูดกลืนวิญญาณผีดำเข้ามาข้างในจนหมด ทิพย์ก็รีบเข้าไปประคองร่างของโจ๊กและรีบพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทิพย์และโจ๊ก ก็ได้มาขอลาออกจากบริษัท และไม่มีใคร ได้พบเจอกับทั้งสองคนอีก ปัด จึงได้เข้ามาถามหัวหน้าถึงเรื่องราวของทั้งสองคน ทำให้หัวหน้านั้น พอจะปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ ว่าปัดนั้นน่าจะเป็นคนว่าจ้างให้ร่างทรง ทำของใส่กับทิพย์ หัวหน้าได้บอกกับปัด ว่าทิพย์และแฟนของเธอ ได้ย้ายไปทำงานที่บ้านต่างจังหวัด และทั้งคู่ ก็กำลังจะแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกัน หัวหน้ายังได้บอกกับปัดไปอีกว่า ให้เธอนั้นเลิกจองเวรจองกรรม และไม่ต้องส่งของไปเล่นงานทิพย์อีกแล้ว เมื่อหัวหน้าพูดเช่นนั้น ปัด ก็ได้แต่ปฏิเสธว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทิพย์ มันไม่ใช่ฝีมือของเธอ ในวันนั้น หลังจากที่เลิกงาน ปัด ก็ได้ไปพบกับร่างทรงอีกครั้ง เพื่อขอให้ร่างทรง ส่งของไปเล่นงานทิพย์อีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ ร่างทรงกลับปฏิเสธเธอ เพราะร่างทรงนั้นรู้อยู่แล้วว่า ของที่ถูกส่งไปทั้งหมด คงทำอะไรทิพย์ไม่ได้ เพราะทิพย์น่าจะมีของดีคุ้มกาย ปัดนั้นถึงกับร้องไห้โฮ เธอรู้สึกว่าเธอได้พ่ายแพ้ต่อทิพย์แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ในภายหลังชีวิตของปัดก็แย่ลง เธอมีอาการทางจิต และได้ถูกญาติๆส่งตัวเข้ารักษาที่สถานบำบัดทางจิตเพื่อรักษาอาการทางจิตของเธอ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ